สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ เราจะไปลองดูกันว่าในส่วนของการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้น เพื่อช่วยให้บัญชี Wise ของคุณเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราต้องดูตรงไหนบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เวลาเราล็อกอินเข้ามาใช่ไหมคะ พอล็อกอินเข้ามาคุณจะเห็นนี่ตรงภาพอวตารของคุณนะคะ พอคลิกแล้วก็จะเจอคำว่าตั้งค่าหรือว่า setting ตรงนี้ให้คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ มาที่หน้า setting แบบนี้ แล้วก็เลื่อนไปด้านล่างเลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนมาแล้วจนเจอคำว่า two step verification ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราคลิกค่ะ นี่ค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ที่ขึ้นแบบนี้ก็คือหมายถึงว่าให้เปลี่ยนแปลง พอดีว่าได้มีการตั้งค่า 2 ขั้นไว้ก่อนหน้าที่จะทำวิดีโอนี้นะคะ ก็เลยขึ้นแบบนี้ แต่ของคุณถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ของคุณอาจจะไปที่หน้าถัดไปเลยนะคะ คุณก็คือจะมาที่หน้านี้เลยนะคะ นี่ อย่างกรณีที่มีการตั้งค่าไว้แล้วนะคะ ก็จะขึ้นประมาณนี้ นี่คือ 2 ส่วนแบบนี้ที่ได้ทำการตั้งค่าไว้นะคะ ก็ของคุณก็คืออาจจะแบบ 4 ส่วนที่อยู่ในเซตเดียวกันนะคะ แล้วก็ให้เลือกเอาไว้ต้องการแบบไหนนะคะ ทีนี้อย่างอันแรกเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็น text message การส่ง SMS ซึ่งแน่นอนว่าก็คือใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 2 ตรงนี้เขาก็จะมีปุ่มให้เราคลิกนะคะ เปิดปิดแบบนี้ คุณก็เปิดไปทางขวามือ แล้วก็จะมี Wise นะคะ Wise Application แล้วก็จะมี Authenticator อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในเรื่องของยืนยันแบบ 2 ขั้นเช่นกัน แต่สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมาดูกันคร่าวๆสำหรับ Text Message นะคะ อย่าง Automatic ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือจะเปิดไปเลยในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะไปเน้นตรงที่เนี่ยค่ะ แอปนี้นะคะ ก็เป็น Authenticator นะคะ ที่เป็นตัวช่วยในการยืนยันแบบ 2 ขั้น ทีนี้พอพูดถึง Wise Application เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า คือเราเองนะคะ ก็ได้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Wise มาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณไปชมวิดีโอถัดไปได้นะคะ สามารถไปคลิกลิงก์ด้านล่าง ซึ่งจะเป็นแบบคร่าวๆเกี่ยวกับการติดตั้งแอปนั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยพอพูดถึงระบบแบบ 2 ขั้น พอลองคลิกเข้าไปในส่วนของ Wise App ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนบอก ทีเนี้ยขั้นตอนบอกที่ให้ทำตาม ก็ดูขั้นตอนแล้วก็ทำตามผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทำแล้วนะคะ แล้วมันมีบางส่วนที่มันไม่เหมือนกันไม่ตรงกันบางอย่างนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ได้สาธิตในส่วนนี้นะคะ ไม่ได้สาธิตในการเชื่อมหรือว่าตั้งแบบ two step นะหรือ 2 ขั้น กับแอปพลิเคชันค่ะนี่ก็จึงเป็นเหตุผลเนื่องจากว่ามันมีบาง ตัวเลือกอะค่ะบางอย่างที่มันไม่ตรงกันก็เลยรู้สึกสับสนนิดหน่อยนะคะก็เลยไม่ได้ใส่ไว้ในส่วนของวิดีโอนี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะเดี๋ยวจะให้คุณนะไปชมวิดีโอถัดไปนะคะและเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนที่ว่ามีการโชว์ให้เห็นนะคะว่ามีการตั้งค่า2ชั้นที่ปรากฏแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น on off อะค่ะเราจะเห็น on off หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้นะคะพอในส่วนของ text message เนี่ยเดี๋ยวก็ลองคลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกมาแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณนั่นแหละก็แน่นอนเป็นเบอร์ที่ตั้งค่านะสำหรับบัญชี Wise นะคะก็สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกว่าต้องการเป็นแบบ SMS แบบโทรนะคะหรือว่า WhatsApp ก็ถ้าสะดวก SMS นะคะเขาก็จะแบบส่งโค้ดอะไรต่างๆเพื่อให้เรากรอกกันนะคะ ทีนี้ถัดไปค่ะ ย้อนกลับมาที่หน้าเดิมในส่วนนี้นะคะคุณก็มาลองดูตรงนี้เราเปิดแล้วใช่ไหมคะเราเปิดเรียบร้อยแบบนี้คุณก็ลองคลิกดูได้นะคะ ทีนี้นะคะในส่วนถัดไป เราจะมาดูในส่วนนี้กันเลยนะคะ เราจะไปดูกัน ต้องบอกว่าบางคนที่คุณอาจจะยังไม่ได้มีแอปนี้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะลองดูไปคร่าวๆก่อนนะคะแล้วก็หากคุณต้องการที่จะดาวน์โหลดแอปนะคะก็เดี๋ยวลองดูจะมีลิงก์นะคะแนบไว้ให้ว่า แอปพลิเคชัน ที่เกี่ยวข้องกับการเนี่ยค่ะยืนยัน2ขั้นมีตัวเลือกแอปแบบไหนบ้างมีอะไรบ้างนะคะ คุณก็ลองคลิกในส่วนนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะซึ่งโดยส่วนตัวเรานะคะที่โชว์ให้นี่คือเป็นของ Microsoft นะคะก็คือเขาเรียกว่า Microsoft Authenticator นะคะก็จะเป็นของ Hotmail นะคะใช้ Hotmail นะคะอันนี้ทีเนี้ยก็จะมีอีกหลายแบรนด์หลายแพลตฟอร์มเลยนอกเหนือจาก Microsoft นะคะก็จะเป็นตัวช่วยยืนยันเนี่ยว่าเป็นตัวคุณจริงๆอย่างภาพที่1นะคะเขาก็จะมีให้แบบปลดล็อกนะซึ่งการปลดล็อกเนี่ยก็แล้วแต่โทรศัพท์อย่างคุณอาจจะใช้ลายนิ้วมือหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเพื่อทำการปลดล็อกหรือว่ารหัสต่างๆแล้วพอเข้ามาเนี่ยนะคะคุณจะเห็นว่าเราก็จะมีในส่วนของ Microsoft นั่นแหละแน่นอน Hotmail นะคะที่ทำการล็อกอินหรือว่าเชื่อมต่ออยู่แล้วเราต้องการที่จะลิงก์นะคะลิงก์กับ Wise ทีนี้การลิงก์กับ Wise เนี่ยค่ะ ก็จะมีปุ่มให้เราคลิกเพื่อทำการลิงก์นะคะ ทีนี้นี่ก็จะเป็นหน้าตาตัวอย่างภาพที่ 2 ทีนี้ภาพที่ 3 ก็เป็นตัวอย่างคลิกให้เห็นค่ะ เวลามีการเชื่อมกับบัญชี Wise แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราคลิกแล้วก็มาที่ภาพที่ 3 แบบนี้ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ มี password มีโค้ดต่างๆ ที่เป็นตัวช่วยให้เรานะคะ ช่วยยืนยันนะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้บัญชีของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของแอปพลิเคชันที่เป็นตัวช่วยเพื่อยืนยันนะคะว่านี่คือคุณจริงๆ นั่นคือคุณจริงๆนะคะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันนะ เวลาคุณมาที่หน้านี้ลองมาคลิกตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ลองคลิกนะคะ เมื่อกี้เราเห็นตัวอย่างคร่าวๆของ Microsoft หรือว่าตัวช่วยยืนยันนะคะ หรือ Authenticator เนี่ยยืนยันว่าเป็นคุณเนี่ยนะคะ คลิกไป พอคลิกแล้วคุณจะเห็นว่าเขาบอกว่าให้ start pairing อันนี้ก็คือเหมือนให้ทำการเชื่อมต่อ ก็คือทำการลิงก์นะคะกับเจ้าแอปนี้นะคะกับแอปนี้คุณก็คลิก start pairing ตรงนี้นะคะ พอคลิกแล้วเขาก็จะมาที่หน้าต่างใหม่ให้เราใส่โค้ด ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ มือนึงนะ คุณจะต้องคอยจดจ่อกับโทรศัพท์นะ กับ Authenticator หรือแอปพลิเคชันที่ช่วยยืนยันนะคะ อันนี้คือกรณีของคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ คุณทำการ pair แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อนะคะ เพื่อที่จะกรอกโค้ดอะค่ะนะคุณก็จะต้องนำโค้ดนะคะ มากรอกตรงนี้นะคะ พอกรอกเสร็จก็ทำการคลิกเสร็จสิ้น จากนั้นพอมาที่หน้านี้ก็จะต้องมีการสแกน QR code หรือถ้าเกิดถนัดใส่โค้ดเขาก็จะมีโค้ดให้ตรงนี้นะคะ มี 2 ทางเลือกก็คือเป็น QR code สแกน หรือว่าคัดลอกโค้ด ซึ่งการสแกนเนี่ย ตอนที่คุณล็อกอินเข้าใช้ Authenticator หรือว่าแอปยืนยันตัวตนเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีในส่วนที่แบบเอื้อให้เราคลิกทำการสแกนอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณก็ทำตามก็คือจอนึงก็ไว้เปิดไว้เลยนะคะ อีกมือนึงก็คอยเช็คแอปพลิเคชัน Authenticator ไว้นะคะประมาณนี้ ทีนี้พอเสร็จสรรพต่างๆ พอมีการสแกนนู่นนี่นั่นนะคะ ก็คลิก continue ในส่วนนี้นะคะ จากนั้นเวลาคุณคลิก Continue ก่อนที่จะเห็นหน้านี้นะคะ มันจะมีให้คุณใส่โค้ดก่อน พอคุณทำการกรอกโค้ดที่ปรากฏในแอปพลิเคชันที่เป็นการยืนยันตัวตนนะคะ ในมือถือเนี่ย เอาโค้ดนั้นค่ะมาใส่ในบัญชี Wise ที่เขาจะมีหน้าต่างให้นะคะ แล้วในส่วนเนี้ยก็จะเป็นส่วนเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ว่าคุณได้มีการ pair หรือว่าเชื่อมต่อ Wise กับแอปยืนยันตัวตน แล้วก็ทำการคลิก Done ก็คือเสร็จสรรพเรียบร้อย และนี่ก็เป็นผลลัพธ์ค่ะ คุณจะเห็นว่า Authenticator App นี่นะคะ ที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้ ก็มาปรากฏอยู่เป็นหนึ่งในกลวิธีอื่นๆ ขั้นตอนอื่นๆนะคะ หรือว่าทางเลือกอื่นๆ ที่เราใช้ในการยืนยันตัวตนนะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์จริงๆ ไม่เพียงแค่ใช้กับ Wise นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณต้องการไปล็อกอินเข้าใช้ที่อยู่อีเมลของคุณ แต่สมมุติว่าคุณไปร้านคอม แน่นอนว่าอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์อื่นนอกเหนือจากโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ เขาก็อาจจะมีการแบบเตือนละว่าก่อนที่คุณจะล็อกอินเข้าใช้สำเร็จนะ คุณเช็คโทรศัพท์มือถือก่อน เช็คแอปพลิเคชันนี้ก่อน ว่าเป็นคุณจริงใช่ไหม มีหมายเลขตรงกันหรือเปล่า ทีเนี้ยสมมุติว่าคอมพิวเตอร์ของร้านคอมที่คุณใช้อยู่นะคะ เขาขึ้นสมมุติหมายเลข 44 แล้วคุณก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโอเค 44 ตรงกัน เท่านั้นนะคะ เขาก็ช่วยยืนยันแล้วโอเค นี่คือคุณก็จะอนุญาตให้ล็อกอินได้เข้าใช้ได้อย่างปลอดภัยประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของแอปนี้นะคะ เพราะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะดาวน์โหลดนะ ก็จะมีแนบลิงก์แล้วก็เป็นชื่อนะคะ อันนี้ที่แนบไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ที่ช่วยให้คุณชมทางเลือกอื่นๆของตัวเลือกที่นอกเหนือไปจาก Microsoft Authenticator คุณสามารถไปลองคลิกดูได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งวิดีโอนะคะ ก็คือวิดีโอที่ลองติดตั้งแอปของ Wise กันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตาม แล้วก็ติดตามวิดีโอใหม่ๆนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ